โอเคยอน่า okay, oh, uh, si. oh. ูมาอออีนังเกนอคาเพลงนมัสการพระเจ้าทีป็นช่ไรสิออคังกาอนมาเจยมาน่หามุยังาเพลงเพลงยกาเบเงเนมีิดเลยังอาเวลาอยยังเลนน่าหะเลยว่ามันมาเกนน่าหะโฮจ้าผา่ะอาคางกานมาบี สิบิลาอาคังกาเนื้อมาบิลามีเย้าเงาอาคันเนื้อมาที่ทีบิลาอาคังกาเนื้อมางากาจงเงคอนีน้องเนกิน 卡卡呢嘛，啊嘎叫个伙呢，侬呢个那个月娘，阿卡哦，阿卡哦，阿侬别再。

nga chi ji ma um nha ni pya ilu pya ilu a khang da ma nga ga jong e khoni nong nei ka na ngai nya

Pya <speaking in foreign> A <language> Hãy subscribe ga kênh Ghiền Mì Gõ Để không khó lỡ nong video hấp dẫn โยนเอากลุ่มมาออนหาจีเนล่ะอ่าสามวันเตยเนี่ยอนยุก็เด้อท้องได้เก้าเดือนแล้วก็ใกล้จะคลอดแล้วเก้าเดือนกว่าแล้วแต่ว่านูมามีใจในการที่อยากจะร้องนมัมการอยากจะสรรเสริญพระเจ้ายิ่งเพลงนมัสการพระเจ้าเกี่ยวกับอาคารนัหรนุมาเป็นนี้แบบนูมาเป็นยาหรือไม่รลอยที่ผ่านมาไม่ร้องก็เพราะว่ามันร้องไม่ค่อยได้แต่ว่าวันนี้ก็อยากจะร้องอีกนึงช่หมอยางหรอช่หมออนาช่หมอยาที่มีในชาลยโยนเอานมีบุษฎี